ครับคันนี้ก็เป็นรถป้ายแดงครับนี่ครับเป็นรถป้ายแดงดอกไม้ก็ยังไม่เหี่ยวเลยนะครับ มาตั้งศูนย์ครับ ดูรถเสียศูนย์ครับพี่น้องรถเสียศูนย์ อ่าดูลักษณะแก้มแก้มยางตัวนี้ แก้มยางมันไม่ตรงกับไม่ตรงกัน
ไม่ขนาน
อ่ะไปดูฝั่งโน้นเนี่ยป๋าตรงไหมฝั่งโน้น ผมว่าฝั่งโน้นใกล้เคียงนะ เป็นไงใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงครับโอเคโอ้ตาช่างจันทร์ร้ายมาก
ผมยังไม่ดูผมดูตรงนี้เลยเนี่ยผมมองนี่ผมรู้ว่าใกล้เคียง
ร้ายมากเลยครับเนี่ย
อ่าแล้วผมก็มองฝั่งนี้ปุ๊บนี่นี่นี่ห่างกันเยอะเอาไปดูสิ ห่างกันเยอะไหม
เข้าแล้วนี่ครับได้แล้วนี่ครับ
ยังยังอีกหน่อยนึง
ยัง นิดนิด
เออข้างนี้ก็ไปมากกว่าข้างนู้น แน่นอนไหม
หลายจริงๆหลังไม่ต้องใช้เครื่องแล้ว
เออผมเอาตามอง
<laughs>
อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมองด้วยตาเปล่านะทีนี้เห็นไหมล้อล้อมันมันงุ้มเข้า เดี๋ยวจะดึงล้อ ไปข้างหนึ่ง อ่ะแล้วด้วยอาการไปแจขันคันชักเข้าไป มองดีๆมองดีๆ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเข้าไหมเข้าไหม
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เข้าไหม
เข้าครับ
เห็นเลยใช่ไหมครับหลับตาข้างหนึ่ง
ข้างบนเข้า
เออหลับตาข้างหนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้วโอเค
โอเค เข้าไหม
เข้าครับ
เป๊ะไหมดูดิ
ใช่ใช่
อีกนิดนึงนั่นเป๊ะแล้วตัวนี้เป๊ะแล้ว
นิดนิดครับนิดนิดครับ
ผมผมผมเอาเอาเอาตาข้างซ้ายมองเป๊ะเลย
ครั้งนี้ไม่ค่อยดี
อ่า เป็นไงล่ะ
โอเค
เอาไปดูข้างนู้นดิใกล้เคียงแล้ว
เชื่อตามคนแก่ครับช่าง
เป็นไงล่ะ
โอ้นี่ไงได้แล้วครับ
ต่างกันเยอะ เมื่อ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 กี้เอ่อรถป้ายแดงนะเมื่อกี้รถป้ายแดง
ข้างบนเข้าข้างล่างออก
เบี้ยว <laughs> นี่รถป้ายแดงนะ
ครับ
เสียส่วนมากเลยอ่ะ ทำแป๊บเดียวยังหายแล้ว
โอ้โหเจ้าของจะขายเลยเหรอ
อ่ะ แป๊บเดียวเองนะหายแล้ว
นี่เขาเปลี่ยนยางมาจากศูนย์เหรอครับ
ครับ
โอ้โห
นี่แหละครับเขาเรียกว่า ทำงานแบบมืออาชีพเขาชำนาญแล้ว
อืม
ถ้าเขาชำนาญแล้วนะ บอกเลยว่า ง่ายมาก จริงๆแล้วผมดูที่ตัวเลขนี้
ครับ
เออผมดูตัวเลขนี้ผมรู้เลยว่า มันเอียงหรือมันตรง
อย่างเราไม่ใช่ช่างเราก็ไม่รู้
<laughs> ป๋าเลยว่าทำไมช่างจันดูดูแป๊บเดียวรู้ได้ว่ามันตรงแล้วจริงๆแล้วผมดูที่ตัวเลข ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ช่างจันสร้างขึ้นมา บางคนบอกว่าต้องตั้งให้มันได้ศูนย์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 ทั้งหมดสิบตัวสมมติ มันไม่ใช่
เหรอ
รถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็นรถตัวปีพศสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ ตั้งไม่เหมือนรถปีสองพันสิบแปด สิบเก้าไม่เหมือนนะ
เออ
ไม่เหมือนกัน
แต่ตั้งพูดง่ายๆคือรุ่นใหม่ๆตั้งยากกว่า
มันมันตั้งไม่ยาก ตั้งเหมือนกันแต่ตัวเลขไม่เหมือนกัน
เออ
อย่าง Toyota Fortuner เขาจะตั้งให้มันอยู่ที่ศูนย์ตรงกลางพอดี ถ้า Camber ก็ บวกเล็กน้อยนิดเดียว แต่ถ้าเป็นพวกนี้ถ้าตั้งเหมือน
อ๋อ
Fortuner ไม่ได้นะ กินยางหมด
เหรอ
รถ ดีแม็ก ตั้งเหมือน Fortuner ไม่ได้ ไม่งั้นแหละกินยางหมด
อืม
เราต้องตั้งอีกแบบหนึ่ง นะเพราะว่าไม่งั้นงานไม่จบ
ครับครับ
ผมก็เลยเอาเอาชักมาเขียนไว้คร่าวๆไหมเนี่ย รถปีสองพันยี่สิบสองนี่
<laughs> อืม ยี่สิบสอง
มีจะเขียนไว้ให้เดี๋ยวต้องเขียนใหม่มันเริ่มยางแล้ว
เออ แปะเป็นกระดาษเลยครับช่าง
เข้า นี่นี่ผมแปะไว้แล้วนี่นี่มาดูนี่ มาดูนี่มาดูนี่คันนี้มาดูเครื่องนี้ นี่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 
หน้าหน้าหน้าเนี่ยเนี่ยต้องอย่างนี้
เห็นไหมผมทำเลยนี่นี่นี่ นี่รถ รถป้ายแดงแดงเนี่ยรถป้ายแดงเดิมๆเนี่ย
อ่า
เนี่ยถ้ามาแบบนี้กินยางเลยไหมเนี่ยนี่กินยางอ่านภาษาไทยเลยเนี่ย ตัวหนังสือช่างจันไม่สวยหรอครับพี่น้อง
โอ้โหอ่านออกนี่ใช้ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ก็คือ camber
ช่างจันนี่เขียนสวยกว่าผมเลย
รถ รถมาแบบนี้ เราตั้งไปแบบนี้ นี่วิธีแก้ครับ แก้ รถป้ายแดง ให้หายกินยางทำยังไงบ้างผมก็จดตัวเลขออกมาให้แล้ว อ่าตัวเลขตัวนี้เป็นเป็นตัวเลขที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้มันมา match กับตัวนี้
balance กันพอดี
แล้วเอาตัวนี้ มาส่งเข้ากับเครื่องตัวนี้ อ่ารถคันนี้นะถ้าดูจากตัวเลขเนี่ย กินยางด้านในมหาศาลเลยเนี่ย เพราะว่าตัวเลขนี้มันลบ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เขาเรียกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อ๋อ
มันลบเยอะ ลบเยอะแบบนี้กินยางเยอะ เพราะฉะนั้น รถคันนี้ถ้าไปเปลี่ยนยางที่อื่น แล้วไม่ตั้งศูนย์ บอกเลยว่าสามเดือนยางหมดดอก
อื้อหือ ใช้งานทุกวันนะนะ
ยางสี่ ยางสี่เส้นไม่ได้ถูกนะ
ครับ
ยางสี่เส้นนี่แพง แต่พอมาเปลี่ยนที่นี่ปุ๊บเปลี่ยนยางเสร็จตั้งศูนย์เสร็จยางไม่กินบอกเลยว่ามันคุ้มอย่างของป๋าเนี่ยเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กไปสามหมื่นกว่าบาทเนาะ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทถ้าเกิดว่าวิ่งสามเดือนยางหมดดอกเสียดายชิบหายเลย แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งสามปีดอกก็ยังไม่หมดคุ้มชิบหายเลย
<laughs> เออ คุ้มคุ้ม
<laughs> มันอยู่ที่ การดูแลแล้วก็ดูอยู่ที่ช่างด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าช่างทุกคนอยู่ที่นี่ ต้องผ่านช่างจันก่อนคำว่าผ่านคือช่างจันคอยตรวจ
อ๋อแจ๋วเลยอย่างนั้นความเรียบร้อยของลูกค้า
นะครับ อ่ะดูตรงนี้นะนี่นี่มาเป็นสองร้อยแล้ว ตัวเลขมันไปสองร้อยแล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่าเดี๋ยวจากนั้นไม่เกิน ห้านาทีตัวเลขนี้มันจะกลายเป็นบวกแล้วก็ขึ้นสีเขียว
เข้ากันสองข้าง เข้ากันไหมครับ
อ่ามันมันมันใกล้เคียงครับเพราะว่าเราตั้งเผื่อ เนื่องจากว่าเครื่องตัวเนี้ยสะพานตัวนี้ครับ มันเอียงแค่ มิลสองมิลก็มีผล
อ๋อมีส่วนด้วย
เพราะฉะนั้นสะพานเอียงปุ๊บมันทำให้ตัวเลขมันเป็นเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งตัวเลขชดเชยสะพานที่มันเอียง
อื ม อืม
อันนี้คือเรื่องจริงครับ แล้วก็ดูสะพานที่ผมตั้งมาดินี่นี่นี่ อันนี้เห็นไหมเนี่ย หาระดับระดับน้ำนี่อันนี้ไม่มีแผ่นรอง มาดูตรงนี้นี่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  นี่มีแผ่นรอง
อืม
นี่มันมีแผ่นรองแผ่นตัวนี้ผมรองเพื่อหาระดับ หาระดับหา center ของอ่าตรงนี้
ระดับน้ำ ครับ
แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับเกลียวขึ้น ขึ้นค้ำยัน เห็นไหมครับจะมีตัวปรับเกลียวตั้งยัน
ได้ได้
ให้มัน balance แล้วก็ตัวนี้ปรับยาว ตัวนั้นปรับสั้นเห็นไหม
อืมครับ
ทุกอย่างสำคัญหมดนะน็อตพวกนี้สำคัญมากเห็นไหมเนี่ย
ได้
ต้องหาระดับ
ได้
แต่ทีนี้ผมหาแล้วมันมันใกล้เคียงอ่ะเอาให้มันเป๊ะๆเลยไม่ได้ เป็นไงละเอียดไหม
แจ๋วแจ๋วครับ
บอกเลยว่ามาที่นี่
สมแล้วที่เราเป็น เอฟ ซี ช่างจันทร์
มามาที่นี่เลยบอกว่า สุดจริงๆคุ้มแน่นอน นะครับแม้แต่ป้ายแดงเขายังมาตั้งเลย เนี่ยป้ายแดงเขาก็ยังมาตั้ง รถก็ใหม่ยางก็ใหม่แม็กก็ใหม่ ทำไมต้องตั้งศูนย์ นี่แหละที่มาของมัน
กินยางตายเลย
อ่ะเป็นบอลตัวนี้ล้อคันนี้มันแบะออกอย่างมากเลยดูสิไปดูเลย ดูตาเปล่านะ ออกเยอะเลย อ่ะ
ไปข้างนอก
เพราะว่าข้างนอกมันออกข้างในมันเข้า
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ <laughs>
อืม
เดี๋ยวเราจะหมุนตัวนี้เข้าอีกทีนึงนี่ดูตาเปล่าพวกก็เห็นแล้วนี่ เห็นไหม
อ่า
มันมันมันบานออก
ใช่
ข้างนี้ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงใช่ครับ แต่จะติดซุ้มล้อมันบังซะหน่อย
อ่า แต่ข้างนี้มันใกล้เคียงคือแนวนี้มันตรง
ครับ
แนวรับมันตรง เพราะว่ามันจะมีแนวรับแนวตั้ง มองจากข้างหน้าไปหาข้างหลังวิธีมองมองไม่ยาก เนี่ยป๋าเปลี่ยนแม็กเป็นยางสามหมื่นเจ็ด
สามเจ็ด
อ่าแล้วตั้งศูนย์ฟรีเรื่องกินยางสบายใจได้
ครับผม
ทีนี้ในใบเสร็จเอามาด้วยป่ะเนี่ย
เข้ามาครับ
ผมมีเคล็ดลับบอกด้วยเปิดดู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  นี่นี่นี่สามหมื่นเจ็ดที่เปลี่ยนไปไม่จบแค่นี้นะ อ่า
สลับยางถ่วงล้อฟรี
วัน วันออกพรรษา มาสับยางฟรี
อืม
ต่อไปก็วันลอยกระทงมาสับยางฟรี
อ่า ครับ
ต่อไปก็ อ่าเดือนมกราปีใหม่ที่มาสับยางฟรี ดูแลเป็นปีเลยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยใบเสร็จใบเนี่ย
จ่ายครั้งเดียวคุ้มไม่นานเลยนะเนี่ย
คุ้มไปเป็นปี
<laughs> โอเคครับ
อ่ะ วันวันเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ย
มาสับยางได้เลย
ประมาณสามสี่เดือนน่ะก็เอารถมาเช็ค มาเช็คคือว่ามาสับยาง
อ่า
ถ้าผมตรวจเจอว่ามันเริ่มกินยางนิดๆเราแก้ไขให้ทันทีอ่ะไปดูด้วยตาเปล่าเลย อ่ะมองดูช่างในขันแล้วนะ นะมองดูตาเปล่า
ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้ว
ทีนี้ พี่อธิบายก่อนว่าอย่างนี้ป๋า ยางราคาถูกราคาแพง มันอยู่ที่ การใช้งาน บางทีไปซื้อของถูกวิ่งสี่เดือนห้าเดือนยางหมดดอกแล้วของถูกเปลี่ยนปีหนึ่งสามครั้งเป็นเงินเท่าไหร่
โอ้โหมันก็ไม่คุ้มไงใช่
อ่าถ้าซื้อของแพง เปลี่ยนทีหนึ่งอยู่ได้สามสี่ปีเห็นไหม ต่างกันไหม
<laughs>
อ่าหมุนดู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 หมุนเข้าแล้ว เข้าแล้ว
โอเคโอเค
ขยับไหมขยับไหม
ขยับแล้วเดี๋ยวโอเค
ขยับไหม
ขยับแล้วครับ
อ่าศูนย์ล้อขยับแล้ว
โอเค
นะเอาไงล่ะเป๊ะเลย
อ่าทีนี้ได้
ฮะ
บัง
คันนี้ก็อีกนิดเดียว นี่ดูตัวเลขเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวเลขเนี้ยมันมันตั้งสองร้อยกว่าเลยนะ
อ่านี่เหลือห้าสอง
ว่ามันไปได้ต้อง
บานเลย
ไปขึ้นมาเยอะเอาเหลือสามสิบแล้ว สิบหกแล้ว
สิบหกแล้ว
อ่าสิบ
ต้องให้เป็นศูนย์เหรอครับช่าง
อ่าขึ้นไฟเขียวแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เฮ้ยง่ายจัง ไม่ถึงชั่วโมงเลย
<laughs> ผมไม่อย่างผมคงไม่เป็นแล้วครับอย่างนี้
นี่ป๋า บอกว่าช่างเสือคนเนี้ยมาฝึกงานทีแรกไม่เป็นอะไรเลย
เป็นไรป่ายาง
ถอดยางก็ไม่เป็นถอดล้อไม่เป็น
โอ้
ตั้งศูนย์ก็ไม่เป็น ผมผมฝึกให้เดือนเดียวทำเป็น
โหแจ๋วสุดยอด
แล้ว เดือนหน้าจะไปเปิดร้านเองแล้วเนี่ย
โอ้โห
มาฝึกงานยังไม่ถึงปี ทำเก่งทุกอย่างแล้วไปเปิดร้านเอง เอฟ ซี อย่าลืมไปอุดหนุนเขาเด้อ
เอ
นะ
อ
ไปเปิดร้านอยู่ที่คลองหลวงนี่แหละเดี๋ยวก็ไปเปิดแล้ว
อ๋อนี่มาฝึกงานก่อน
ฝึก ฝึกงานสิบเดือนผมให้ตังไปหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
โอ้ย
อ่ะไม่ดีเหรอ
ไม่เยอะเยอะสิ
อ้าวไม่เยอะไม่เยอะหรอกแค่นี้
<laughs>
เขาอุตส่าห์มาฝึกงานกับเรา
เออช่างโชคเราเอามั่งมาไหมช่างโชค
อ่า
แถมนี่ด้วยเนี่ย
เออ
มา มาฝึกงาน มาฝึกงานไม่ถึงปีฝึกงานอยู่ที่สิบเดือน ให้เงินไปแสนแปดเอาไปทำทุนเปิดร้านเอง
โอ้แจ๋ว
นะครับแล้วก็ จุดไหนมันติดขัดอะไรเดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีนึงจะไปช่วย นะครับ
อยู่ของหลวง
ให้ออกไปเปิดร้านเองไม่ต้องห่วง
สายไหนเลยตลาดไทยไปเหรอเป็นตลาดไทยเหรอ
เออถ้ามีช่างจันคอยดูแลอยู่ไม่ต้องห่วง
ไปไกลไหม
ใจก็พ้นนี้ไปคลองสี่ก็
เลย ขอรู้ตลาดไทยไปหน่อย เส้นคลองหลวงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ แล้วทีนี้ช่างเสือไปไปเปิดร้านเองแล้วช่างจันก็ไม่มีคนตั้งศูนย์ในนี้
ก็หาใหม่จะฝึกใหม่ดีครับ
อ้าวป๋าไงมาตั้งศูนย์ใช่ผม
โอ้ยผมผมไม่ไหวแล้วครับ
ทำไมเอาเอา
แค่เป็นลูกค้าประจำก็ดีใจแล้วครับ
เอาลูกเอาหลานมาก็ได้
ลูกหลานมันจะไม่เอาเรื่องอะที
เอาคนข้างบ้านมาก็ได้วัยรุ่นมาช่วยตั้งศูนย์เดี๋ยวผมสอนให้
เออ
นะช่างเสือไปตั้งไปเปิดร้านเองแล้วผมก็ไม่มีคนทำไง
มัน
งั้นป๋ามีใครบ้างไหมเนี่ยหาผมหน่อยเร็วมามา ไม่ดีเหรอที่ว่า
ดีดีครับแต่นี้ไม่
มาฝึกงาน
เราไม่อยากจะหามาให้
สิบเดือนเนี่ยผมให้ทุนไปเปิดร้านเนี่ย
ถ้าเกิดมันเสียแล้วมันจะเสียผมด้วยสิครับ
โอ้ย
คุณภาพคนมันไม่เหมือนกัน
มันอย่าไปคิดตรงนั้น ถ้าคิดตรงนั้นมันจะจบเกม
อืม
แค่เราคิดมันก็ผิดแล้วมองแค่ว่าต้องลองดูทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลัง
มันจะทำให้เสีย
อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดผมไม่เคยคิดเลย
<laughs>
อ่าให้เขามาก่อน คนดีคนไม่ดีเราไม่ว่ากันที่นี่ผมเปิดรับคนทุกคนเขาจะเป็นอะไรมาก่อนเป็นใครมาก่อนมาทำงานที่นี่ผมรับหมดแต่ในเมื่อทำงานได้สามวันสี่วันผมมองแล้วคนนี้เล่นยาคนนี้เล่นหมา
หน้ามันจะเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นนะ
คนนี้ดมกาว ผมก็แค่เชิญออก
อ่าคือ
ก็ไม่มีอะไร
เราก็มองดูว่าเขาเป็นคนดี
อ่าคนไหนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าทำงานดีดูแลลูกค้าดีผมบอกก็ฟังผมบอกก็ทำตาม
อยากอยากจะกลับ
คนประเภทนั้นอาจจะอยู่กับผมได้นาน
อยากจะกลับไปหนุ่มสักสี่สิบจะได้เป็นลูกน้องช่างจันทร์
อ่าเพราะฉะนั้นใครจะใครอยากตั้งศูนย์มาโลดเดี๋ยวผมสอนให้
ป๋าคนโบกรถได้โอ้โหนั่นก็หกสิบกว่าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้แต่แข็งแรงนะ
นั่นน่ะหกสิบกว่าผมหกสิบห้าเนี่ย
โอ้โห
ช่างจันทร์
อะไรเรียกกัน เป็นไง
<laughs>
ล้อนี่ตรงเป๊ะเลยไหม
แล้ว อ่า
ตรงเป๊ะฝั่งนี้ก็ตรงเลยนี่
มันมองไม่เหมือนอย่างคันของผมคันของผมมันคือมัน
มันล้อใหญ่
มันล้อใหญ่แล้วมันจะมองได้ง่ายครับ
แล้วมันมองง่าย นี่แหละป๋ามาที่นี่โอ้โหสุดยอด
โอ้ไม่ผิดพลาดหวังอย่างนี้เลยครับ
ช่างเราเก่งทุกคนนะ ที่ช่างเขาเก่งได้ก็เพราะว่าช่างจะสอน
อ๋อ
ถ้าผมไม่สอนเขาก็ไม่เก่ง
เดี๋ยวช่างชายผมกลับก่อนครับ
ของพี่คนไหนเอ่ย
มากับป๋าเนี่ย
เสร็จแล้วมาครับผม
อ๋อโอเคโอเคโชคดีโชคดี
เดี๋ยวมีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำเมื่อหน่อยจำเมื่อหน่อย
ครับ
บอกเลยมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ครับเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนยาง
แต่
<laughs> เดี๋ยวมาเปลี่ยนยาง
แล้วก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า วัน วันเข้าพรรษา
ข้าวมันษา
มาสับยางหน้าหลัง
ครับ
แล้วก็วันลอยกระทงมาสับยางหน้าหลัง
ปีใหม่มกรา
แล้วก็ปีใหม่มาสับยางหน้าหลัง
ครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ ครับ ครับอยู่นี่เองเลยพูนซับไปหน่อยเองครับ
ครับ